วิวาห์ฉุกละหุกจับเพื่อนรักมาแต่งงาน บทประพันธ์โดย สวิชญา ให้เสียงพากย์โดย มาริยา สงวนลิขสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ ปีพุทธศักราช 2537 และที่แก้ไขเพิ่มเติม ไม่อนุญาตให้ทำซ้ำ ดัดแปลง สแกนหนังสือ คัดลอกเนื้อหาส่วนหนึ่งส่วนใดหรือทั้งหมด เพื่อสร้างฐานข้อมูล และเผยแพร่ต่อสาธารณชน โดยไม่ได้รับอนุญาต บทที่ 3 ไม่ต้องกลัว ฉันจะทำเบาๆ หลังจากอาบน้ำเสร็จรตาก็รีบมุดไปอยู่ใต้ผ้านวมผืนหนา โดยไม่สนใจเครื่องประทินผิวอย่างเคย หล่อนไม่อยากถูกลัคนาจับกินในวันนี้ ยังไม่พร้อมจริงๆ ถึงจะให้คำมั่นสัญญาไปแล้วว่าตลอด1 ปีที่แต่งงานกัน ความสัมพันธ์ทางกายระหว่างหล่อนและลัคนาจะไม่ขาดตกบกพร่อง แต่พอพูดไปแบบนั้นจริงๆรตาก็เริ่มรู้สึกว่าตัวเองคิดผิดถนัด แต่แล้วสิ่งที่หวาดกลัวอยู่ในใจก็คืบคลานเข้ามา ลัคนามุดผ้านวมเข้ามากอดหล่อน กอดแน่นซะด้วย โอ๊ยปอนแกจะมาเบียดฉันทำไม ที่ตั้งเยอะ เฉยไฉไปเรื่อย ทั้งๆที่ภายในใจร้อนรนเต้นระรัว นี่ทำหน้าที่คุณภรรยาหน่อยค่ะ คุณรตาอย่างที่สัญญาไว้ เสียงนุ่มกระซิบข้างหู บอกถึงเจตนาที่ตนเองมุดผ้าเข้ามากอดคนที่ทำตัวเป็นหนอนดักแด้ม้วนผ้านวมห่อหุ้มตนเองอย่างมิดชิด อย่าบอกนะว่าจะผิดคำพูดนะ คือ ก็ไม่ได้จะผิดคำพูดซะหน่อย แต่ให้ทำใจก่อนสักคืนไม่ได้หรือไงกันรตาต่อรองในใจ หากพอมองอดีตเพื่อนสนิท ที่ยามนี้ขยับมาเป็นสามีแล้ว ก็ได้แต่กลืนคำพูดทุกอย่างลงคอ สายตาคมไม่ปราณีหล่อน แม้คืนนี้จะเป็นคืนหฤหันหฤโหด ไม่ได้นอนมาตั้งแต่เมื่อวาน นั่งแต่งหน้าก็สับประงกไม่หยุด พิธีแต่งงานตอนเช้าเป็นแบบจีน ยกน้ำชากันปากพอง ได้พักงีบแค่ไม่กี่ชั่วโมง ก่อนจะถูกปลุกมาแต่งหน้าแต่งตัว เข้าพิธีตอนค่ำต่อ กว่าจะเสร็จก็ลากยาวมาจนถึงเวลาล่วงเลยอีกวัน เราลัคนาจะไม่เห็นใจในความเหน็ดเหนื่อยของหล่อนหน่อยหรือ แล้วคนที่กำลังมองหล่อนตาประกายวาววับไม่รู้สึกปวดแข้งปวดขา ร้าวระบมเหมือนกันบ้างหรือไร อยากนอนแล้ว อยากนอน และคงเป็นเพราะสีหน้าของระตาแสดงออกทุกอย่าง แม้ไม่ได้พูดสักคำ ลัคนาก็รู้ หญิงสาวยิ้มขัน มองหน้าเงางอด ก่อนจะตลบผ้านวมห่มให้ระตาอีกครั้ง นอนเถอะ ดึกแล้ว พอได้ยินอย่างนั้นระตาก็ตาเป็นประกาย เย่ คืนนี้ไม่ต้องกระชับมิตร ฉันสามีภรรยา แต่พรุ่งนี้ไม่รอดแน่ นั้นปะไรลัคนาไม่คิดจะปล่อยหล่อนไปจริงๆด้วย เฮ้ยแล้วคืนนี้จะนอนหลับไหมนะ ทว่าเอาเข้าจริงยายหมวยกลับนอนน้ำลายยืดแถมยังนอนดิ้นอีกด้วยถีบเธอเกือบตกเตียงก็หลายครั้งเดี๋ยวเธอนะลัคนามันเขี้ยวคาโทษภรรยาสาวไว้ในใจหากวันนี้ต้องรีบไปจัดการงานตนเองซะก่อนลัคนารับงานออกแบบอิสระก็จริงแต่เธอก็รับดูแลโปรเจกต์ใหญ่ด้านเว็บไซต์ไว้ด้วย รุ่นน้องในทีมส่งเมลมาขอโทษแต่เช้าที่รบกวนเวลาแสนสุขเพราะรู้ว่ารุ่นพี่อย่างเธอเพิ่งเข้าพิธีแต่งงานหากลูกค้าไม่เร่งเขาก็ไม่อยากรบกวน ลัคนาจึงเลือกส่งข้อความแชททิ้งไว้ว่าเธอจะออกไปแก้งานให้ลูกค้าที่คาเฟ่แถวนี้ถ้าเสร็จเรียบร้อยจะรีบกลับมายายคนนอนแซบเมาขี้ตาตื่นมาสายๆหล่อนเช็คมือถือเป็นอย่างแรกพอเห็นข้อความของสามีหมาดๆก็ยิ้มกว้าง นึกว่าจะโดนล้างหน้าไก่ซะแล้ว ฮ่าโล่งอก ก็ไม่ได้อยากจะเกี่ยงงอนเรื่องนี้หรอกนะแต่เป็นเพื่อนกันมาเนิ่นนานไอ้ครั้นจะเข้าพระเข้านางระตาบอกตามตรงว่ายังทำใจไม่ได้ทว่าในเมื่อรับปากอีกฝ่ายแล้วสักวันก็คงต้องตกล่องปล่องชิ้นเสร็จยายป้อนคนหื่นแน่ๆไม่น่าเชื่อว่าคนอย่างระตาจะรอดน้ำมือของลัคนาคนหื่นมาได้เป็นเวลา2 อาทิตย์แล้วระตายังไม่โดนลัคนาจับกินหล่อนยังสดและซิ่งอยู่โดยเพราะโปรเจกต์ใหญ่ที่ลัคนารับมาดูแลมีปัญหาจนฝ่ายนั้นต้องนั่งแก้ไขไม่ได้หลับไม่ได้นอนคืนนี้ก็เช่นกันระตามองมือถือของตนเองที่บอกเวลาเกือบเที่ยงคืนหากลัคนายังคงนั่งหน้าเครียดอยู่มุมห้องที่อีกฝ่ายนั้นขอไว้เป็นมุมทำงานของตนเอง ระตาถอนหายใจยาวเป็นห่วงคนเป็นสามีขึ้นมาตาลึกโบแก้มตอบลงถนัดตาวันแต่งงานยังสวยล้นฟ้ารวยเสน่หาอยู่เลยมาวันนี้แทบดูไม่ได้ผมเผ้ายุ่งเหยิงคิ้วผูกโบหน้าดูมีอายุขึ้นเป็น10 ปีสุดท้ายอดรนทนไม่ไหวจึงเดินเข้าไปหาคนที่กำลังจดจ่อกับงานแงนหน้าขึ้นเลิกคิ้วสงสัย เที่ยงคืนแล้วนะนอนเถอะ นอนก่อนเลยงานยังไม่เสร็จดี แต่แกทำงานนี้มาเกือบ2 อาทิตย์แล้วนะลูกค้าเรื่องมากชิบเป่งเลยแก้แล้วแก้อีก ระตาบ่นไม่ชอบใจรู้อยู่ว่างานนี้ค่าจ้างสูงลิ่วแต่ก็ไม่อยากให้อีกฝ่ายหักโหมจนเสียทั้งสุขภาพกายและใจ เขาจ้างแพงก็งี้แหละ คนพูดยักไหล่ไม่ยี่ระแต่ก่อนตอนเธอทำงานแบบนี้ทุกวันไม่มีใครมาคอยเป็นห่วงพอยายหมวยเยี่ยมหน้าส่งสายตาห่วงใยมาให้ใจชักกระตุก พักเถอะหน้าแกไม่ไหวแล้วนะ น้ำเสียงนั้นเรียกความสนใจของคนบ้างานอยู่มากมุมปากยกขึ้นเล็กน้อย ห่วงฉันเหรอยายหมวย ห่วงสิถามมาได้แกส่องกระจกบ้างหรือเปล่าหน้างี้เหมือนโดนของหน้าดำคร่ำเครียดหมองคล้ำยิ่งกว่าถ่าน ระตาไม่ปกปิดความรู้สึกหล่อนเป็นห่วงอีกฝ่ายจริงๆแล้วก็เป็นห่วงเช่นนี้มาตลอด10 กว่าปีที่เป็นเพื่อนกันนั่นแหละเพียงแต่เวลานี้สถานะได้แปรเปลี่ยนไปแล้ว และโดยไม่รู้ตัวระตาก็ถูกลัคนาช้อนขึ้นจนร้องหวีดแหลม ไว้จะทำอะไร วางลงบนเตียงแล้วคร่อมหล่อนไว้ทำไมกัน ก็จะพักตามที่บอกไง งั้นก็นอนดีๆสิ อยากพักจากงานแต่ไม่ได้จะนอนซะหน่อย แล้วแกจะทำอะไร เกิดช่องว่างแห่งความเงียบนานหลายอึดใจตาคมแพรวๆระตาครั่นเนื้อครั่นตัวขึ้นมาซะอย่างนั้นมือเรียวสวยอุ่นเกินจนเผลอเบี่ยงตัวหนีมันลากไหลไปทั่วช่วงเอวและสะโพก ทำลูก ความสุขออกไป คำถามนั้นยังค้างคาในหัวหากเปลือกตาค่อยๆปิดลงก่อนเข้าสู่ห้วงนิทราหล่อนไม่ได้ตอบหากแต่ได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา สัก3 คนก็แล้วกันนะ โอ้ยใครจะมีลูก3 คนบ้าบอไม่มีทางซะหรอกแค่คนเดียวก็ไม่รู้จะเลี้ยงรอดหรือเปล่าแล้วอีกอย่างการแต่งงานในครั้งนี้ระยะเวลาก็แค่สั้นๆเพียง1 ปีเท่านั้นลัคนาเป็นบ้าอะไรถึงไปบอกหมอว่าอยากให้ทำลูกแฝด2ไม่ก็3ไปเลย เป็นอะไร ลัคนาถามยิ้มยิ้มแม้รู้ดีอยู่กับอกว่าสาเหตุอันใดที่ทำให้ภรรยาตาชั้นเดียวของเธอหน้ามุยขนาดนี้ นี่ลืมไปแล้วหรือเปล่าว่าสัญญาของเรามันแค่ปีเดียวน่ะแกจะอยากมีลูกทำไมตั้ง3 คน มีทีเดียวเอาให้คุ้มไปเลยไง ระตาค้อนกับคำพูดนั้นคุ้มบ้าคุ้มบออะไรกันหล่อนเป็นคนตั้งท้องนะมาคิดแทนได้ยังไงแล้วลูกก็ไม่ใช่สิ่งของจะมาบอกว่าคุ้มมันก็ไม่ใช่มีเยอะใช่ว่าจะดีจริงอยู่ที่หล่อนและลัคนาฐานะจัดอยู่ในประเภทคนที่พร้อมมีครอบครัวแต่การเลี้ยงเด็กสักคนก็ไม่ได้ง่ายเลยขืนคลอดทีเดียว3 คนได้เลี้ยงลูกหัวฟูไม่มีเวลาดูแลตัวเองแน่ๆเอาน่าไม่ต้องกังวลไปหรอก แกก็พูดได้สิฉันเป็นคนท้องนะยะ ระตาแวะเสียงสูงไม่พอใจท่าทีผ่อนคลายนั้นเลยสักนิดอยากจะทุบไหล่กว้างแรงๆสักครั้งซะด้วยซ้ำเดี๋ยวฉันช่วยเลี้ยงไม่ก็จ้างพี่เลี้ยง พูดง่ายจังนะ งั้นแกจะมีกี่คนท้องที่เดียวมีหลายคนจะได้ไม่ต้องท้องอีกไม่ดีหรอหน้าท้องจะได้ไม่ลายผิวหนังไม่หย่อนคล้อยด้วย ระตาฟังแล้วคิดตามหล่อนกลัวการคลอดบุตรที่สุดลัคนารู้ดีแต่ถ้าต้องท้องจริงๆก็อยากมียายหนูแฝดไปเลยมันก็จริงอย่างที่ลัคนาว่าท้องและคลอดทีเดียวคุ้มจะตาย 3 คนมันมากไป ระตาบอก งั้น2เดียวนะ ตกลงไปแล้วก็มานั่งคิดไม่ตกกับเรื่องทำเด็กหลอดแก้วอีกไม่รู้เด็กจะติดไหมอสุจิของผู้บริจาคและไข่ของลัคนาจะแข็งแรงไหม เฮ้ยการมีลูกไม่ใช่เรื่องง่ายเลยจริงๆด้านลัคนาก็ลอบมองสีภรรยาที่สีหน้ายังไม่คลายกังวลเธอตั้งใจแล้วว่าจะมี3 คนยังไงก็ต้องมีแล้วเธอก็ไม่คิดจะหย่ากับยายหมวยนี้ด้วยจะหล่อนคิดเองเออเองคนเดียวลัคนาหมายมั่นไว้แล้วว่าเธอจะต้องได้ทั้งแม่และยายหนูทั้ง3 คนไม่ปล่อยให้ใครคนใดคนหนึ่งหลุดมือไปแน่ บทที่ 4 อยากมีเธออยู่เคียงข้างแบบนี้ตลอดไป เสียงอาเจียนที่ดังปลุกลัคนาให้มายืนโงนเงนอยู่ข้างสีภรรยาคนสวย ระตาท้องแล้วหลังจากพยายามกันอยู่พักใหญ่ระยะสัญญาระหว่างทั้งสองจึงเลื่อนออกไปจาก1 ปีกลายเป็น2 ปีแทนเพราะกว่าระตาจะตั้งครรภ์นั้นใช้เวลานานกว่าที่คาดคิดไว้หากจะหย่ากันในช่วงที่หล่อนกำลังท้องโยอยู่ก็เกรงว่าบิดาและมารดาของทั้งสองครอบครัวจะไม่พอใจ ไหวไหม คนสูงกว่าประคองร่างบอบบางให้นั่งลงปลายเตียง ไหวไหว ระตาพยักหน้าหงึกงักแม้ความจริงใบหน้าจะซีดเซียวลงไปเยอะ ยายหนูนี่เล่นเอาแม่เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย ถึงอย่างนั้นระตาก็ยังยิ้มหวานลูบท้องตนเองเบาๆคูณ2ละมั้งเลยพลังเหลือล้น ลัคนาพูดยิ้มยิ้มโดยท้องน้อยๆนั้นมีเด็กฝาแฝดอยู่จึงออกฤทธิ์ให้แม่ระตาได้เหนื่อยตั้งแต่ยังตัวเท่ากำปั้นอยู่เลย เดี๋ยวฉันไปชงน้ำขิงให้ ขอขนมปังสักแผ่นด้วยสิ ได้รอเดี๋ยว พ้นร่างสูงไปแล้วระตาก็ได้แต่นั่งลูบท้องของตนเองตั้งแต่มียายหนูลัคนาก็ดูแลหล่อนราวกับเจ้าหญิงเอาจริงๆแทบไม่ให้เดินด้วยซ้ำจะอุ้มขึ้นบันไดอยู่ร่ำไปหากหล่อนร้องค้านไว้ตลอดเดี๋ยวได้ล้มหน้าหงายหัวฟาดพื้นแอดมิดเข้า ICU กันพอดีไม่เอาด้วยหรอกอีกอย่างระตาก็เขินป๊ากับแม่ด้วยยิ่งช่วงนี้ลัคนาดูแลหล่อนดีเกินจนใจชักวูบวูบไหวๆไม่รู้ว่าเพราะฮอร์โมนคุณแม่หรือเปล่าระตาถึงได้เผลอทำตาเยิ้มใส่ลัคนาทุกครั้งเวลาฝ่ายนั้นเผลอ ยิ่งเวลาลัคนานั่งทำงานด้วยใบหน้าเครียดขรึมหล่อนยิ่งมองว่าเท่ระเบิดไอ้ท่ากัดปากขบคิดเรื่องงานนั่นก็ด้วยพาเอาหัวใจดวงน้อยเต้นไม่เป็นสัมเลยทีเดียว ระตาสะบัดหน้าลูบท้องน้อยเบาๆเพราะหนูใช่ไหมลูกแม่ถึงได้เป็นแบบนี้ ไม่ได้จะโทษลูกหรอกแต่คิดได้สาเหตุนี้สาเหตุเดียว นับวันท้องของระตายิ่งขยายใหญ่ขึ้น หล่อนได้รับสิทธิพิเศษในช่วงท้องมากมาย เวลาซื้อของกินพ่อค้าแม่ค้าก็เอ็นดู แถมให้จนกินแทบไม่หมด ขึ้นรถไฟฟ้าก็มีคนลุกให้ ถือของหนักๆก็มีคนอาสาช่วยถือ และอีกสารพัดที่ทำให้คนท้องอย่างระตาใจฟูกับความมีน้ำใจของเพื่อนมนุษย์ เวลาล่วงเลยผ่านไปจนระตาท้องได้8 เดือนแล้ว หญิงสาวกำลังเดินช้อปปิ้งซื้อของสำหรับยายหนูแฝดอยู่ ระหว่างรอลัคนาคุยงานกับลูกค้า ทันทีที่เห็นคนเป็นสามี ร่างตุยหนุยก็ยกมือโบกให้ด้วยความดีใจ กินอะไรไหม ลัคนาถามขณะยื่นมือมาคว้ากระเป๋าสัมภาระของคนท้องไปถือ ซึ่งดูจะเป็นกิจวัตรประจำวันไปซะแล้ว ไม่ล่ะ ยังอิ่มอยู่เลย มีเด็กที่ร้านทองถูกหวยเลยเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวนี่เปิ้ลไป2 ถ้วยเลย อิ่มแปร่ คนหน้าหมวยยิ้มจนแก้มยุยๆขยับไปมา ตาปิด เนื่องจากน้ำหนักขึ้นตามปากที่อยากกิน งั้นกลับบ้านเลยไหม หรืออยากได้อะไรหรือเปล่า มาร์คท้องหมดนะ โอเค เดี๋ยวซื้อให้ อยากได้เยอะไหม อุ๊ยป่าป้อนขา ได้ทีก็ขอออดอ้อนคนเป็นสามีหน่อยระตาพาพุงกลมๆไปใกล้คนสูงกว่า เยี่ยมหน้าถูไถช่วงแขนและไหล่อีกฝ่ายอย่างเอาใจ ทีงี้มารงมาเรียกป๋า ลัคนาได้แต่ส่ายหน้าให้ภรรยา ก่อนเดินโอบเอวห่วงยางไปยังแผนกเครื่องสำอาง จัดการรูดบัตรซื้อของที่เจ้าหล่อนต้องการไปมากอยู่ แต่ก็ไม่ได้เหลือบ่ากว่าแรงสำหรับคนเป็นหัวหน้าครอบครัวอย่างเธอ นึกว่าจะซื้อมาร์คท้องอย่างเดียว ทำทีเป็นบ่นขณะเก็บบัตรเครดิตลงกระเป๋า เหลมองพวกสกินแคร์ของใช้อื่นๆอีกมากมายที่เจ้าหล่อนซื้อมาด้วย แหมซื้อให้เมียนิดๆหน่อยๆเอง คนท้องยิ้มปลอกเอาแก้มยุ้ยถูไถช่วงไหล่คนเป็นสามี ยอมรับแล้วเหรอว่าเป็นเมียฉันน่ะ ตลอดเวลาระตามักเว้นระยะห่างเสมอ แม้มีสัมพันธ์ทางกายกันหลายครั้งก่อนมีลูก หากสถานะที่เจ้าหล่อนวางไว้ให้ก็เพียงเพื่อนสนิทเท่านั้น มาวันนี้กลับบอกว่าเป็นเมีย คนเป็นผัวใจฟูฟ่อง เหมือนจะเพิ่งรู้ตัว แต่ไม่รู้จะแก้คำที่ตนเองเอ่ยยังไง ได้แต่อ้ำอ้ำอึ้งอึ้ง ทำไมทำหน้าอย่างนั้น ถ้าเธอไม่ใช่เมียฉัน แล้วยายหนูจะเป็นลูกใคร นิ้วเรียวชี้ตรงไปยังพุงป่อง ก็ Friend with benefits งั้นเหรอ คนถามเสียงสูง เจือด้วยความไม่พอใจอยู่ในที ไม่ใช่อย่างนั้น รีบปฏิเสธพลวัน เพราะกลัวอีกฝ่ายจะเข้าใจผิด ถ้างั้นก็เป็นเมียถูกแล้วสิ ลัคนายักคิ้วให้รั้งคนท้องเข้ามาใกล้มากขึ้น มันก็ถูกหล่อนเป็นเมียลัคนาทั้งทางนิตินัยและพฤตินัย ถ้าอย่างนั้นคืนนี้คุณเมียก็ตอบแทนผัวสำหรับของที่อยู่ในถุงหน่อยนะ ว่าแล้วตาประกายวิบวับคิดไม่ดีอยู่แน่ๆระตาย่นจมูกส่งค้อนให้ดินคลุกคลักจนหลุดออกจากอ้อมแขนอุ่น ทำดีหวังผล มันก็ต้องแน่อยู่แล้วตั้งแต่ท้องฉันไม่ค่อยได้ทำเลยนะเธอก็รู้ นารตาแดงซ่านรีบหันซ้ายหันขวากลัวใครจะได้ยินหากบริเวณลานจอดรถไม่มีคนอื่น บ้า บ้าอะไรเล่าเรื่องจริงไม่ได้พูดเล่น แต่ฉันท้อง8 เดือนแล้วนะมันควรงดแบบนั้นหรือเปล่า พอถามออกไปลัคนาก็ไม่ตอบหญิงสาวดันหล่อนขึ้นรถและคาดสายนิรภัยให้อย่างดีหากพอเข้ามาในรถและประจำที่คนขับกลับเอ่ยสิ่งที่ทำให้ระตาอยากมุดดิ้นหนีซะจริง Top on Face ไงไม่อันตรายต่อลูกหรอก โอ๊ยพูดบ้าอะไรก็ไม่รู้หัวใจคนท้องจะวายแล้วแม่ยิ่งดวงตาคมทอประกายความปรารถนาใจระตายิ่งสั่นสะท้าน ท่าที่ว่าถึงจะไม่เคยทำแต่ก็ไม่ใช่ไม่รู้คนท้องอย่างหล่อนต้องนั่งลงเหนือใบหน้าของลัคนาจากนั้นก็ปล่อยให้อีกฝ่ายลงลิ้นให้ฉ่ำจนแตกพร่าแค่คิดเนื้อนวลก็เต้นเร่ากระสันซ่านแล้วฮอร์โมนคนท้องเรื่องเพศยังมีอยู่ในกายช่วงท้อง 4-5 เดือนยังเข้าหาลัคนาให้อีกฝ่ายปรนเปรออยู่เลย ตกลงเนาะ ยังจะถามอีกนะ ลัคนาหัวเราะร่าเริงเมื่อเจอภรรยาค้อนวงใหญ่ชอบอกชอบใจมีความสุขจนถูกตีไหล่นั่นแหละถึงหยุดได้แล้วคืนนั้นระตาก็ได้ทำท่า Top on Face จริงๆหล่อนสำลักความสุขจนตาลอยลิ้นของลัคนาช่ำชองเหลือเกินใจสั่นกายวูบวาบไปหมดได้แต่สั่นระริกจับศีรษะของคนเป็นสามีไว้แน่นขณะความสุขกระจัดกระจายลอยเคว้งไปทั่ว และแล้ววันที่ทุกคนรอคอยก็เดินทางมาถึงวันที่ยายหนูแฝดถือกำเนิดขึ้นมาเจ้าแฝดอ้วนท้วนสมบูรณ์ดี สองครอบครัวให้ชื่อเด็กหญิงทั้งสองว่าระวิยาและรันเด็กๆยิ้มง่ายหัวเราะเก่งตั้งแต่สัปดาห์แรกที่คลอดเลี้ยงง่ายไม่งอแงอย่างที่คนเป็นแม่ทั้งสองเคยวิตกกังวลอาจจะโยเยตามประสาเด็กทารกบ้างเวลาร้อนจัดๆหรือขับถ่ายแล้วไม่สบายตัว ใครจะคิดว่านักแข่งรถที่พ่วงตำแหน่งนักพัฒนาเว็บไซต์อิสระจะต้องมานั่งเปลี่ยนผ้าอ้อมให้ลูกสาวฝาแฝดการเลี้ยงลูกนับเป็นงานที่หนักหนาพอสมควรให้แก้งานลูกค้าหามรุ่งหามค่ำยังเบากว่าการเลี้ยงลูกสาวฝาแฝดแค่3 ชั่วโมงเลย อ่ะ เสร็จแล้วจ้า น้องริว คุณแม่ป้อนก้มลงจุมพิษหน้าผากลูกสาวคนแรก ก่อนจะวางเจ้าตัวน้อยลงบนเปลที่อยู่ข้างเตียง และจัดการกับน้องรัน ลูกสาวอีกคน ระหว่างรอระตาอาบน้ำผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้า ทั้งสองช่วยกันเลี้ยงลูกเป็นอย่างดี สลับกันทำหน้าที่อย่างคล่องแคล่ว หลังจากศึกษาข้อมูลมาอย่างดี และเข้าคอร์สกับพยาบาลผู้เชี่ยวชาญ หากพอลงสนามจริง แม่ทั้งสองก็หัวหมุนอยู่ไม่น้อย ลัคนาขอพักรับงานพัฒนาเว็บไซต์ไปสักระยะ รอให้อะไรเข้าที่เข้าทาง ค่อยกลับมารับงานอีกที ส่วนการแข่งรถก็ละเว้นไปเลย โดยคงไม่มีเวลาซ้อม และมันก็อันตรายเกินไปแล้ว ในความรู้สึกของคนมีลูกสอง ถึงจะมีอุปกรณ์ป้องกันมากมาย แต่ก็ใช่ว่ามันจะปลอดภัย 100% แม้จะนึกเสียดายที่ต้องทิ้งความฝันที่เป็นงานอดิเรกไป แต่เพื่อลูกลัคนาก็ต้องยอม ระตายืนยิ้มอยู่ที่หน้าประตูห้อง มองผ่านแสงไฟสีอ่อนที่ส่องกระทบใบหน้าของลัคนา คนเป็นสามีกำลังอุ้มน้องริวและน้องรันขึ้นมาแนบอกทั้งสองข้าง ขณะที่เจ้าตัวน้อยส่งเสียงอ้อแอราวกับกำลังพูดคุยกับแม่ ลัคนาหันซ้ายหันขวา หอมแก้มลูกสาวฝาแฝดเบาๆ ก่อนจะโยกตัวไปมาอย่างเชื่องช้า คล้ายเหกล่อมให้ทั้งสองหลับไหล ระตาไม่เคยคิดเลย ว่าลัคนาที่เคยดูห้าวหาญแข็งแกร่งทะเลนและรักอิสระจะสามารถกลายเป็นแม่ที่อ่อนโยนและอบอุ่นได้ขนาดนี้ ทุกการกระทำของลัคนาเต็มไปด้วยความรัก ความใส่ใจ และความอ่อนโยน ที่ระตาไม่เคยได้เห็นจากใครมาก่อน อันที่จริงลัคนาก็เป็นเช่นนั้นมาตั้งแต่หล่อนท้องแล้วระตาเผลอยิ้มออกมาอย่างไม่รู้ตัว ในใจเผลอคิดอยากให้ลัคนาอยู่กับตนเอง และเป็นครอบครัวตลอดไป แต่แล้วก็ต้องตกใจกับความคิดบ้าๆของตัวเอง ทั้งที่รู้ว่าหล่อนเป็นผู้กำหนดสัญญานั้นเอง เมื่อปีที่แล้วระตาร่ำร้องอยากได้มรดกจากป๊าและแม่ หากมาวันนี้กลับไม่รู้สึกต้องการมันอีกแล้ว หล่อนแค่อยากมีลัคนาอยู่เคียงข้างแบบนี้ตลอดไป จะได้ไหม ฉันต้องบ้าไปแล้วนะแน่ ระตาสะบัดหน้าแรงๆ พึมพำกับตนเอง จนคนบนเตียงหันมามอง เมื่อกี้ว่าอะไรนะ ไม่มีอะไร ไปอาบน้ำสิป้อน เดี๋ยวฉันดูลูกต่อเอง ไม่เป็นไร ลูกกำลังจะหลับแล้ว แล้วคนตัวสูงกว่าก็อุ้มลูกเดินรอบห้อง เสียงเพลงเห่กล่อมดังขึ้นเบาๆ ซึ่งภาพนี้มันกลายเป็นชีวิตประจำวันที่ระตาเห็นอยู่ทุกคืน เพียงแต่วันนี้ภาพตรงหน้ามันดันทำให้ใจหล่อนวูบไหวแปลกๆ จนต้องปลีกตัวมายืนรับลมที่ระเบียงห้อง ทอดมองออกไปยังท้องนภาในยามราตรี รู้สึกไม่ชอบใจที่ตนเองเผลอไผลคิดไปเรื่อย ลงท้ายจึงโทษฮอร์โมนหลังคลอด เหมือนที่หล่อนเคยโทษฮอร์โมนช่วงท้องมาแล้ว เฮ้ยฉันต้องเป็นบ้าไปแล้วแน่ๆฮอร์โมนคุณแม่หลังคลอดนี่ฤทธิ์แรงเหลือเกิน ถึงระตาบอกกับตนเองเช่นนั้นทว่าในใจลึกๆของหล่อนก็น่าจะรู้ตัวดีว่าบางอย่างกลางอกมันเต้นเร่าและแปรเปลี่ยนไป หล่อนมองหน้าลัคนาแล้วคิดว่าอีกฝ่ายเป็นเพียงเพื่อนไม่ได้อีกแล้ว